มาต่อนะครับขบวนที่26นะครับ รวมในคลิปเดียวไม่ทันนะครับ ก็นึกว่าหัวเปล่าจะไม่ออกสรุปว่าออก พนักงานเขาไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้หรอก ผมไม่มีวอ ออกสถานี 10:39นะครับมาแล้ว ครับขาลงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาครับหัวเปล่าครับหน้าเหลืองดำมาเลย อะไร 4110นะ วิ่งรวดเดียวเลย ไปแล้วนะครับ อ่านส้มนะครับ4110นะครับออกสถานีกลางครับ ไปแล้ว